สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านวันนี้ครับตัวผมเองจะนำทุกท่านมาพบกับการอัปเดตข่าวสารความพร้อมล่าสุดของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราที่จะลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดบ็อกซิ่งเดย์ค่ำคืนนี้ถ้าพร้อมแล้วรับชมกันได้เลยครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดบ็อกซิ่งเดย์ค่ำคืนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้จะเดินทางไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เองครับก่อนหน้านี้ได้แข่งขันในศึกคาราบาวครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายพบกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยต้องเล่นไปถึง 120 นาทีและแพ้ด้วยการดวลจุดโทษให้กับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในค่ำคืนของวันพุธที่ผ่านมาซึ่งเป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะล้าและเหนื่อยพอสมควรแถมยังจะต้องมาเช็คอาการบาดเจ็บของนักเตะซึ่งได้รับผลกระทบจากอาการบาดเจ็บจากนัดที่แล้วครับทั้งริคาโด เปร่าและชักราซูยินชู จากผลสแกนล่าสุดครับริคาโด เปร่าจะไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้อย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ส่วนชักราซูยินชูครับก็ไม่น่าที่จะพร้อมที่จะลงเล่นในคืนนี้เช่นกันครับทำให้นักเตะเลสเตอร์ซิตี้มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะรวมทั้งนักเตะที่ป่วยจากโควิด -19 จากสัปดาห์ที่แล้วด้วยซึ่งจะต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างครับเริ่มมาตั้งแต่ทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีการแข่งขันตลอดทั้งสัปดาห์เนื่องจากว่าทีมของเขาเองเนี่ยไม่ได้เล่นในศึกฟุตบอลคาราบาวครับและได้พักเต็มๆทั้ง7วันส่วนเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับจะต้องเล่นศึกคาราบาวครับและมีเวลาพักแค่2วันก็ลุยศึกพรีเมียร์ลีกต่อ เป๊ป กวาร์ดิโอลาวันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานแน่นอนคือเฟรันตอเรสและคายวอลเกอร์ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งแม้ว่าคายวอลเกอร์เองครับจะกลับมาฝึกซ้อมเดี่ยวได้แล้วแต่ก็ยังจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ส่วนเบนจามินเมนดี้ก็ไม่มีชื่ออย่างแน่นอนครับส่วนที่เหลือนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะลงทำการแข่งขันซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มกำลังที่ฟิตสมบูรณ์ทีเดียวครับข้ามฝั่งมาดูที่ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรากันบ้างครับเบรนแดน โรเจอร์วันนี้ปวดหัวแน่นอนเนื่องจากว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานแกนหลักหลายราย เริ่มตั้งแต่คนแรกครับเวลลี่โฟฟาน่ากับเจมส์จัสตินที่ได้รับบาดเจ็บยังไม่พร้อมสำหรับเกมวันนี้แม้ว่าโฟฟาน่าจะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ก็คงต้องรอหลังปีใหม่หรือว่าช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ส่วนเจมส์จัสตินครับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วแต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ซึ่งจะต้องไปเรียกความฟิตกับชุดอายุไม่เกิน 23 ปีก่อนนะครับส่วนฟิลิปเปโควิดและดาเนียลอามาตี้ฮัมซาชาดูรีทั้ง3คนนี้น่าจะไม่มีชื่อในเกมนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าฟิลิปเปโควิดเองครับจะมีรายชื่อเป็น 25 คนพรีเมียร์ลีกแต่เบรนแดน โรเจอร์ไม่เลือกที่จะใช้มานานแล้วนะครับส่วนริคาโด เปร่าและชักราซูยินชูที่บาดเจ็บในสัปดาห์ที่แล้วโรเจอร์จะไม่มีสิทธิ์ใช้งานนักเตะทั้งสองคนนี้อย่างแน่นอนครับเจมี่วาร์ดี้ครับได้รับบาดเจ็บเนื่องจากอาการน่องตึงจากแมตช์คาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาคาดว่าวันนี้จะไม่พร้อมและคงจะเป็นพาซาดาก้าครับที่รับบทบาทหน้าเป้าแทน ส่วนเจนี่แว่นและชิมูตี้คาสตานที่มีอาการบาดเจ็บไม่ได้ลงเล่นในแมตช์กลางสัปดาห์ซึ่งคาดกันว่าแมตช์นี้อาจจะฟิตพอลงสนามหรือไม่ซึ่งล่าสุดโรเจอร์ก็คงจะไม่เสี่ยงเพราะว่าทั้งอีแวนได้รับบาดเจ็บและทิโมธีคาสตานจะส่งผลต่อทีมซึ่งจะต้องรอเช็คอีกทีหนึ่งในช่วงก่อนเกมวันนี้ครับส่วนฮาวิบานครับคนสุดท้ายไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอนเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับนี่ก็เป็นอัปเดตความพร้อมล่าสุดของทีมเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีนักเตะได้รับบาดเจ็บเยอะทีเดียวถ้ารวมๆแล้วเนี่ยเกือบ 11 รายรวมไปถึงแดนนี่วอร์ดด้วยที่เป็นผู้รักษาประตูมือ2นะครับนี่ก็คือความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมครับมาต่อกันที่ Head to Head ที่พบกันล่าสุดกันบ้างครับซึ่งในซีซั่นนี้ครับพบกันไปแล้ว 2 ครั้งในศึกฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะแมนซิตี้ไปได้1-0ส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับเลสเตอร์เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-1ส่วนซีซั่นที่แล้วครับ2แมตช์เลสเตอร์บุกไปกระซวกแมนซิตี้ถึงถิ่น5-2แต่กลับมาเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป0-2นี่ก็คือผลงานฤดูกาลล่าสุดและฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมครับซึ่งถือว่าสูสีคู่ขี้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ2แมตช์เลสเตอร์ซิตี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่พร้อมแต่ด้วยสถิติที่ค่อนข้างดีเวลาเจอกับแมนซิตี้อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ครับมาต่อกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปเยือนชนะวัตฟอร์ดเป็น3-1ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับไปเยือนแพ้กับอาร์เบไลป์ซิก2-1ซึ่งคายวอลเกอร์ก็โดนใบแดงในนัดนั้นด้วยนะฮะ ส่วนไปต่อมาครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ไป1-0ถล่มลีดยูไนเต็ดไป7-0และแมตช์ล่าสุดครับบุกไปเยือนชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป4-0ข้ามฝั่งมาดูที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรากันบ้างครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับแพ้กับนาโปลีไป2-3ทำให้ทีมตกรอบไปนะครับกลับมาเล่นในบ้านในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป4-0ส่วน2แมตช์ต่อมาครับกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเอเวอร์ตันเลื่อนการแข่งขันออกไปเนื่องจากนักเตะเลสเตอร์ซิตี้มีผลตรวจโควิดเป็นบวกหลายรายนะครับและแมตช์ล่าสุดครับในกลางสัปดาห์ศึกคาราบาวครับแพ้ในการดวลจุดโทษให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจากเสมอกันในเวลา3-3ตกรอบ8ทีมสุดท้ายของรายการนี้ นี่ก็คือผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับซึ่งถือว่าแมนซิตี้ค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีส่วนเลสเตอร์ซิตี้เองครับก็ยกระดับเกมขึ้นมาได้เรื่อยๆฮะ มาดู line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูครับเป็นเอดิซอน โมราเรสครับคู่เซนเตอร์แบ็ก2คนประกอบไปด้วยรูเบน ดิแอสและเอมิลิก ลาปล็อกแบ็กขวาเจากาเชโลแบ็กซ้ายซินเชนโก้ครับ3มิดฟิลด์ประกอบไปด้วยครับโรดี้อินคายกูดิกันและเควินเดอะบอย3ตัวรุกครับเริ่มแต่ฝั่งขวาริยัตมาเรสตรงกลางเบรนาโดซินวาซึ่งจะเป็นหน้าเป้าและเป็น false nine ด้วยครับด้านซ้ายเป็นราฮิมสเตอร์ลิง นี่ก็คือการคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับข้ามฝั่งมาที่จิ้งจอกสยามของพวกเรากันบ้างครับวันนี้โรเจอร์แม้จะปวดหัวแม้จะไม่มีผู้เล่นตัวหลักหลายรายแต่ก็จะต้องแข่งขันให้ได้ครับ จะมาในระบบ 5-2-2-1 ซึ่งเป็นระบบที่แปลกและเลสเตอร์ซิตี้ไม่ค่อยได้ใช้ในซีซั่นนี้ครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูครับเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล3เซนเตอร์แบ็กครับประกอบไปด้วยครับยานิกเวสการ์ดอยู่ตรงกลางด้านขวาวินเฟรดเอดิดี้ด้านซ้ายไรอันเบอร์ทานฟูลแบ็กฝั่งขวาเป็นมาร์คอัลเปตันฝั่งซ้ายใช้ลุคโทมัสครับ2มิดฟิลด์ตัวรับครับประกอบไปด้วยยูริติลมันและเคนนันดิวเบอรี่ฮอลตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาเป็นอาเดโบราลูแมนฝั่งซ้ายใช้เจมส์แมดดิสันโดยมีแพสซาดาก้าลงราชข่ายเป็นหน้าเป้า นี่ก็เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ ซึ่งจะต้องรอ line up ออกอีกทีหนึ่งก่อนเกมการแข่งขัน 1 ชั่วโมงนะครับนี่ก็เป็นการคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศอย่างฮูสกอร์ที่ได้ทำนาย 11 ผู้เล่นตัวจริงมา เมื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงออกมาแบบนี้ครับความน่าจะเป็นของเกม ด้วยตัวผู้เล่นและความสดของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำให้ได้เปรียบนักเตะจิ้งจอกสยามค่อนข้างที่จะมากรวมไปถึงผลงาน 2 นัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกถล่มคู่แข่งไปถึง 11 ประตูและเสียไป 0 ประตูทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่อนข้างที่จะพร้อมและมีโอกาสเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างที่จะมากทีเดียวครับแม้ว่าทางฝั่งจิ้งจอกสยามเองจะฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ด้วยการที่นักเตะตัวหลักหลายรายไม่ได้ลงสนามและ line up ผู้เล่นค่อนข้างที่จะพิการเนี่ยอาจทำให้เลสเตอร์ซิตี้ต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างลำบากซึ่งดูแล้วครับเกมนี้จะเป็นเรือใบสีฟ้าที่ครองเกมบุกเข้าใส่ฝ่ายเดียวและฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดในแนวรับที่เป็นปัญหามาอย่างยาวนานของเลสเตอร์ซิตี้เข้าไปทำประตูและเอาชนะไปได้โดยไม่ยากเย็นซึ่งตัวเอมินเองครับก็คาดการณ์ว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราแม้ว่าจะสู้ก็อาจจะไม่สามารถยันเสมอหรือพลิกกลับมาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะเลสเตอร์ทุกคนนะครับเอาใจช่วยครับให้ทีมประสบความสำเร็จในแมตช์นี้แม้ว่ามันจะยากแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่ลูกฟุตบอลลูกกลมๆก็สามารถพลิกเกมกลับมาได้ครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารความพร้อมล่าสุดรวมไปถึงการปรีวิวเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัด Boxing Day ที่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราจะยกคนไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมซึ่งวันนี้เองครับตัวเอ็มจีก็จะไลฟ์สกอร์คู่นี้เวลา 3 ทุ่ม 45 นาทีเป็นต้นไปอย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยการเข้ามาเชียร์มาชมในไลฟ์ของแอดด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปปรีวิวก่อนเกมอัปเดตความพร้อมล่าสุดของทีมจิ้งจอกสยามสวัสดีครับ